สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทางช่องหมงจ้า Channel จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับสิบเทพเจ้าของจีนกันนะครับโดยทั้งสิบเทพเจ้าที่ได้รวบรวมมาเสนอบอกเล่าในคลิปนี้นั้นจะมีเทพองค์ใดและมีความสัมพันธ์ด้านความเชื่อและศรัทธาของผู้คนอย่างไรก็ลองมาติดตามรับชมกันนะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่เทพองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับเทพองค์นี้มีชื่อว่าเหยียนตี้หรืออีกนามหนึ่งก็คือเสินหนงซึ่งเทพท่านนี้จะมีร่างกายเหมือนมนุษย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าจะมีส่วนหัวเป็นบัวถือได้ว่าท่านเป็นเทพผู้ที่บุกเบิกให้มนุษย์เรานั้นได้รู้จักกับการเพาะปลูกการทดลองกินพืชผลให้รู้ว่าอันไหนกินได้หรืออันไหนที่มีพิษกินเข้าไปแล้วจะทำให้ไม่สบายหรืออาจตายได้ รวมไปถึงให้รู้ว่าพืชชนิดไหนใช้รักษาโรคได้บ้าง นอกจากนี้ก็ยังสอนวิธีการผลิตเครื่องปั้นดินเผาสอนให้รู้จักการแลกเปลี่ยนสินค้าและยังเป็นผู้คิดค้นพิณห้าสายอีกด้วยนะครับ คนจีนจึงให้ความเคารพนับถือเทพองค์นี้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเชียวครับท่าน ต่อมาก็จะเป็นเทพองค์ที่สองนะครับ เทพเจ้าท่านนี้นามว่าเทพหวงตี้เป็นโอรสของพระเจ้าเส้าเตียนแห่งก๊ก โยหยงตามตำนานกล่าวว่าท่านเป็นผู้คิดค้นเครื่องใช้ต่างๆเช่นเกวียนเรือหรือแม้แต่พระราชวัง นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการคำนวณปฏิทินจันทรคติ ชาวจีนมักนับถือท่านและ ท่านเทพเหยียนตี้ว่าเป็นผู้นำความเจริญมาสู่แม่น้ำทั้งสองสายที่หล่อเลี้ยงประเทศนั่นก็คือแม่น้ำฮวงโหและแม่น้ำแยงสีนั่นเอง อันดับที่สามเทพอัศนีเป็นผู้ที่มีหน้าที่ทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่า ส่วนลักษณะของท่านนั้นมีหลายตำนานครับบางตำนานก็กล่าวว่าท่านมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่มีหัวเป็นลิงบางก็ว่ามีร่างเหมือนไก่แต่มีหัวเหมือนปีศาจ มีปากแหลมมีปีก แหม อันนี้ค่อนข้างน่าขนลุกนะครับผม แต่ชาวจีนกลับเชื่อว่าท่านนั้นเป็นเทพที่ผดุงความยุติธรรม โดยเห็นได้จากคนที่ชอบทำชั่วมักจะถูกฟ้าผ่าตายนั่นเองและก็ยังบูชาท่านในฐานะเทพประจำอาชีพช่างทำเครื่องปั้นดินเผาพ่อครัวทำน้ำตาลและคนทำขนมหวานอีกประการหนึ่งด้วยครับ สี่ เทพขุยซิง เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ด้านความรู้ความสามารถ ท่านจะมีหัวเหมือนปีศาจ ขาข้างหนึ่งจะยืนอยู่บนหลังตะภาพน้ำ ส่วนขาอีกข้างหนึ่งนั้นยกขึ้น มือซ้ายก็ถือเครื่องวัด ส่วนมือขวาถือพู่กัน ซึ่งหมายถึงว่าผู้ใดมีความรู้ผู้นั้นจะได้รับการจดบันทึกให้เป็นจอหงวน ทำให้เทพองค์นี้ได้รับความนิยมบูชาในสถานศึกษาของคนจีนในสมัยโบราณเป็นอย่างมากครับ ห้า เทพหลิวไห่ ท่านเป็นนักพรตในสมัย อู่ไต มีชื่อเดิมว่าหลิวเซา ฉายาหมายถึงคางคกทะเล เคยได้รับราชการก่อนที่จะศึกษาธรรมะจนบรรลุ คนจีนเชื่อกันว่าท่านเป็นเทพที่ประทานความร่ำรวย และเป็นเทพประจำอาชีพทำเข็มเย็บผ้า ภาพที่ปรากฏส่วนใหญ่ของท่านมักจะถือเชือกร้อยด้วยเงินกับคางคกที่เป็นฉายาของท่านนั่นแหละครับ หก เทพเหอเหอ เทพท่านนี้มีสององค์ครับ องค์หนึ่งชื่อหานซานเป็นนักบวชสมัยราชวงศ์ถัง ส่วนอีกองค์หนึ่งนั้นชื่อเสือเต๋อ เป็นเด็กกำพร้าถูกทิ้งขว้าง เทพทั้งสององค์นี้ได้รับการยกย่องในด้านความปรองดอง ด้านอาชีพและคู่ครองด้วยครับผม เจ็ด เทพตงฟังซัว ท่านเป็นขุนนางคนโปรดของพระเจ้าฮั่นอู่ตี้ ทว่าเป็นคนกะล่อนครับ มีอารมณ์ขัน เล่ากันว่าพระเจ้าฮั่นอู่ตี้ได้ทรงจัดงานเลี้ยงต้อนรับเจ้าแม่ซีหวังมู เพื่อทรงตรัสถามถึงเรื่องการบำเพ็ญเพียร เจ้าแม่ก็ได้ให้เหล่านางฟ้าจัดเตรียมท้อพันปีจำนวนเจ็ดลูก เพื่อนำมาร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วย ตัวเจ้าแม่เองท่านได้กินไปสองลูก ส่วนอีกห้าลูกนั้นท่านได้ถวายให้พระเจ้าฮั่นอู่ตี้ พระเจ้าฮั่นอู่ตี้จึงได้เสวยไปสี่ลูก เหลืออีกหนึ่งลูก ก็พระองค์ก็กะว่าจะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกไว้ในโลกมนุษย์นะครับ พอดีเจ้าแม่เห็นตรงฟังซัวเข้าจึงกล่าวว่า แหมเจ้านี่แสนเจ้าเล่ห์นัก แอบกินท้อของข้าไปถึงสามลูกเน่ อืม ในส่วนของตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าท่านทำยังไงถึงได้กินท้อพันปีเข้าไปได้ ในตำนานก็ไม่ได้ระบุเอาไว้สิด้วยสิครับ แต่ถ้าจะให้ผมเดานะครับ ผมว่าท่านน่าจะแอบเอาลูกท้อธรรมดาธรรมดาไปสับเปลี่ยนกับลูกท้อพันปีที่เป็นส่วนแบ่งของพระเจ้าฮั่นหูตี้เป็นแน่ และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ ก็ต้องถือว่าเทพเจ้าท่านนี้ก็แสบเอาเรื่องเลยทีเดียวครับผม แต่ว่าเทพเจ้าตงฟังซั่วท่านนี้ ท่านเชี่ยวชาญการประพันธ์กาบกลอนและบทนำทำนองร้องรำจึงกลายเป็นเทพประจำอาชีพร้องเพลงและการละคร แปด เทพเจ้าเจ้ากงหยวนซุย เทพเจ้าแห่งโชคลาภฝ่ายบู๊ ชาวจีนเชื่อกันว่าท่านนั้นเป็นเทพเกี่ยวกับการจำนอง การจำนำ อาชีพการธนาคาร การแลกเปลี่ยนเงินตรา ตลอดจนอาชีพปศุสัตว์ และการขนส่งโลจิสติกต่างๆ เก้า เทพจางซางเฟิง ท่านเป็นนักบวชในลัทธิเต๋า เป็นผู้ก่อตั้งสำนักบูตึงด้วยนะครับ เล่าต่อๆกันมาว่าก่อนที่ท่านจะเป็นเทพนั้น ท่านสามารถทานอาหารได้ครั้งละหลายๆลิตร แต่บางฤดูกาลท่านก็ไม่กินอะไรเอาเสียเลย ท่านมักจะออกท่องเที่ยวไปทุกหนทุกแห่งเพื่อบรรยายธรรม และถือว่าท่านนั้นคือเทพแห่งศิลปะการป้องกันตัวด้วยครับผม และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบ ท่านเป็นเทพเจ้าที่คนไทยเราต่างก็รู้จักกันดี และก็เป็นเทพเจ้าที่คนจีนให้ความเคารพนับถือกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งจะเป็นท่านใดไปเสียมิได้นอกจากเทพเจ้ากวนอูนั่นเองครับ ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ของจ๊กก๊กในสมัยสามก๊ก มีการบูชาท่านมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง จนกลายเป็นประเพณีที่ฮ่องเต้หลายพระองค์ต้องกราบไหว้ในฐานะผู้กล้าหาญและซื่อสัตย์ ชาวบ้านเชื่อกันว่าท่านจะประทานความร่ำรวยช่วยเหลือผู้สอบจองหวน เป็นเทพผู้ตรวจตราความเรียบร้อยในแดนนรก และในปัจจุบันนี้ศาลเทพเจ้ากวนอูนั้นก็มีอยู่เป็นจำนวนมากที่สุดในประเทศจีนด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม